สวัสดีค่ะ ก็จะมาชวนเพื่อนๆทานคอลลาเจนกันนะคะ ก่อนนอนนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้ทานไปเรียบร้อยแล้ว อัดคลิปเรียบร้อยแล้วด้วย แล้วก็มันบันทึกไม่ได้ไม่รู้เป็นอะไร ก็จะมาแนะนำคอลลาเจนของเราแล้วกันนะคะ หน้าตาคอลลาเจนของเรานะคะ ก็จะเป็นถุงแบบนี้นะคะ มี ห้าร้อย ห้าร้อย กรัมนะคะ ก็เท่ากับครึ่งกิโลกรัมนั่นแหละ ก็มีคอลลาเจนอยู่ ห้าแสน มิลลิกรัมนะคะ ในนี้นะคะหนึ่งวันนะคะ ก็ทานหนึ่งมิลลิ หนึ่งกรัมนะคะ ก็เท่ากับ หนึ่งหมื่น มิลลิกรัมแล้ว ร่างกายคนเรา ร่างกายของเรานะคะ ต่อวันนะคะ ต้องการคอลลาเจน หนึ่งหมื่น มิลลิกรัมนะคะ ก็ให้เพื่อนๆทานคอลลาเจนกันเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ เอ่อ เพื่อซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกายของเรานะคะ มันดีมากเลยสำหรับ สำหรับ เอ่อ feedback กลับมาสำหรับคนที่ทานไปแล้วนะคะ แล้วก็พูดถึง พูดถึงคอลลาเจนของเรานะคะ ก็รู้สึกว่ามันดี มันดีจริงๆ แล้วก็มันเข้าไปดูดซึม เอ่อ เข้าไป เอ่อ ดูดซึมในร่างกายของเราอะค่ะ ได้ดีมากเลย ร่างกายของเราสามารถ เอ่อ รับคอลลาเจนเข้าไปได้เยอะมาก เพราะว่ามันเป็นคอลลาเจนผง แล้วก็มันละลายน้ำได้ไว แล้วก็มันสามารถ เอ่อ ซึมเข้าไปในร่างกายเราได้ไวอะค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีปฏิกิริยาแล้วก็มีประสิทธิภาพไวมาก ไวมากกับร่างกายของเรานะคะ ก็อยากจะชวนเพื่อนๆนะคะ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับข้อเข่า เกี่ยวกับผม เกี่ยวกับเล็บ เกี่ยวกับผิวหน้า ผิวพรรณของเรานะคะ ก็คือมันจะช่วยได้มากเลยทีเดียว แล้วก็เกี่ยวกับประจำเดือนมาไม่ปกติ เกี่ยวกับภูมิแพ้ต่างๆนะคะ ก็ช่วยได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ เพื่อนๆลอง ลองนะคะ ลอง ลองทานดูก็คือถุงหนึ่งนะคะ เราคิดว่าเห็นผลแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผิวพรรณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้อเข่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็บ เรื่องผม เรื่องประจำเดือน หรือว่าเรื่องภูมิแพ้นะคะ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ก็คือเราจะมีเพจคอลลาเจนนำเข้านะคะ by ครูเอนะคะ แล้วก็ YouTube นะคะ ก็คือครูเอ Channel นะคะ แล้วก็ Facebook นะคะ ก็คือจันเจ้าจริงใจนี่แหละ แล้วก็เราก็จะมาอัดคลิปวิดีโอพวกเนี้ย ก็ลงไปในช่องทางต่างๆของเรานะคะ เพื่อให้เพื่อนๆติดตาม แล้วก็ได้ดูได้ แล้วก็รับสามารถรับประทานตามได้นะคะ แล้วก็เราก็จะมาบอกประโยชน์ต่างๆ แล้วก็อะไรที่กินกับคอลลาเจน อะไรที่ เอ่อ อะไรที่ไม่ควรกินคู่กัน หรือว่าสิ่งต่างๆที่ดีมีประโยชน์อย่างเงี้ย ก็จะลงมาเรื่อยๆนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะ ก็สมัยนี้นะคะ ก็คือทุกคนน่ะออกกำลังกาย ทุกคนหาอาหารเสริมดีๆกินนะคะ ทุกคนรักสุขภาพมากขึ้นนะคะ ก็เลยแนะนำคอลลาเจนตัวนี้เลย <laughs> ตัวนี้เลยนะคะ ก็คลิปนี้นะคะก็ เอ่อ ก็ จะพูดเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ ให้เพื่อนๆติดตามคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ ฝันดีนะคะทุกคน <laughs> บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ